มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป็นอีกหนึ่งพระราชโมเมนต์ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และน่าประทับใจ เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ เคเซอร์ นัมเกล วังชุก พร้อมด้วยพระราชวงศ์เสด็จเยือนประเทศมองโกเลียในฐานะอาคันตุกะอย่างเป็นทางการ การเสด็จครั้งนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก โดยมีภาพพระราชวงศ์ภูฏานที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความเป็นกันเองตอกย้ำถึงสายสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ